ตอนนี้ก็ตักมาใส่ถ้วยเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง ก็ยังรอแต่ต้มจืดเนาะ เดี๋ยวสิไปเฮ็ดต้มจืดต่อพี่น้องบัดนี้ก็ นี่เนาะพี่น้อง หน้าตาต้มจืดเฮากะสีสันก็สิประมาณนี้เนาะ ครับพี่น้อง ใส่ผักลงไปกะหน้าตากะเป็นตากินอยู่เนาะ เสียดายแต่เต้าหู้เฮาเนาะ เละเบิดเลยเนาะพี่น้อง หั่นตอนน้อยพุ้นเนาะ กินกับข้าวสวยเนาะพี่น้อง ก็สิประมาณนี้เนาะ สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวจอ Channel บ่ว่าสิเป็น FC ทางฝั่งลาว ฝั่งไทย หรือว่าทางต่างประเทศเนาะ ก็สบายดี สวัสดีเด้อ มื้อนี้ก็อยู่เฮือนอยู่ซานเนาะพี่น้อง ก็บ่ได้ออกไปไฮ่ไปนาเนาะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็ฝนตกรินเนาะพี่น้อง ตกจนฮอดตอนเช้าเนาะ ก็หาก็หยุดตกพี่น้อง มื้อนี้บ่าวจรก็สิมาลองเฮ็ดกับข้าวแบบไทยๆ กินลองเบิ่งเนาะพี่น้อง ก็สิมีเมนูต้มจืดเต้าหู้หมูสับเนาะ เพราะว่าสาวพรเพิ่นก็อยากเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ให้บ่าวจรลองเฮ็ดให้เบิ่งเนาะ บ่าวจรก็ยังบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเนาะพี่น้อง ก็สิลองเฮ็ดเบิ่งเนาะ ก็สิมีผัดกะเพราหมูสับนำเนาะพี่น้อง ก็บ่ได้กินแต่เหิงเลยเนาะ เมนูนี้ก็สิลองมาเฮ็ดกินเนาะพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งไปชมกันเลยว่าหน้าตาสิเป็นแบบใดเนาะ อันนี้ก็สิเป็นหมูเฮาเนาะพี่น้อง เฮาก็สิมาสับไว้ก่อนเนาะ กับข้าวกินเที่ยงพี่น้องมื้อนี้ บ่เที่ยงเนาะ บ่ายแล้วพี่น้อง หิวข้าวแฮงๆ ตอนนี้ ตาก็เริ่มลายแล้วเนาะ หันไปหันมาหันมือเจ้าของนะเว้นได้นี่ หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นน้อยๆ เฮาจั่งสิมาสับเนาะ กะเพราหมูสับกินอีกแล้วมื้อนี้ นานๆ กินทีเนาะพี่น้อง หุงข้าวไว้เต็มหม้อเลยพี่น้องมื้อนี้ ซอยแล้วเฮาก็สิมาสับเนาะพี่น้องบัดนี้ สับๆ ให้มันละเอียดเนาะ จั่งเป็นผัดกะเพราหมูสับ ถ้าบ่สับก็บ่เป็นหมูสับเลยเนาะ ถ้าบ่สับก็สิเป็นหมูชิ้นเท่านั้นแล้ว เฮาก็บ่ได้สับละเอียดปานใดเนาะ ก็สับพอส่ำใดส่ำหนึ่งเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็สับแล้วเนาะพี่น้อง มาใส่ นี่ก็สิเป็นหมูที่เฮาสับไว้แล้วเนาะ สับหมูไว้แล้วก็สิมาตำพริกกระเทียมเนาะพี่น้อง พริกก็สิเป็นพริกแห้งเนาะพี่น้อง เฮาบ่มีพริกสุกเนาะ เลยเอาพริกแห้งแทน ตอนนี้ก็แล้วเนาะพี่น้อง ก็สิมาทำการผัดเนาะ ตอนนี้ก็มาผัดพริกกระเทียมก่อนเนาะพี่น้อง จั่งสิเอาหมูลงเนาะ หอมพริกกระเทียมแห้งพี่น้อง อันนี้ก็สิเอาหมูลงเนาะ หมูที่เราสับไว้ เสียดายมื้อนี้บ่มีไข่ดาวเนาะพี่น้อง ไข่ก็แพงเนาะช่วงนี้ แดงจึ่งขึ่งเลย เจ้าว่าสิเผ็ดบ่จ๊ะ ตอนนี้ก็สิมาปรุงเครื่องเนาะพี่น้อง ตามด้วยแป้งนัวเนาะ กาน้ำตาลพี่น้อง ตามไป ด้วยน้ำมันหอยพี่น้อง ซอสหอยนางรมเนาะ ซอสฝาเขียวพี่น้อง ซอสฝาเขียวสิเบิดนะ น้ำปลาพี่น้อง สูตรบ่าวจรนี่สิมีน้ำจักหน่อยเนาะพี่น้อง สิหยอดน้ำใส่จักหน่อยเนาะ บ่าวจรสิบ่มักแห้งๆ เนาะ เวลาผัด แบบมีน้ำนำ เวลากินกับข้าวเจ้าข้าวสวยมันจั่งเข้ากันเนาะ เครื่องเราเรียบร้อยเนาะ รอไปใส่ใบกะเพราเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ใส่ใบกะเพราลงไปเนาะพี่น้อง ใบกะเพราก็ซื้อมาจากตลาดพุ้นแหละเนาะ ตัวปลูกไว้ก็เบิดแล้วเนาะพี่น้อง บ่มีเนาะ เลยซื้อมาไว้ใส่ ใส่ใบกะเพราลงไปแล้วหน้าตาสีสันพี่น้องครับ น่ากินขนาดเลย ตอนนี้ก็ตักมาใส่ถ้วยเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง ก็ยังรอแต่ต้มจืดเนาะ เดี๋ยวสิไปเฮ็ดต้มจืดต่อพี่น้องบัดนี้ก็ อันนี้ก็สิเป็นหม้อต้มจืดเฮาเนาะ เฮาก็ค้างหม้อไว้ก่อนเนาะพี่น้อง ต้มให้หม้อมันเริ่มเดือดก่อนเนาะ ให้มันได้ที่ เฮาจั่งสิเอาหมูลงเนาะ กำลังเริ่มเป็นฟองเนาะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นหมูสับที่เฮาหมักไว้เนาะ เฮาก็สิเอามาใส่หม้อเลยเนาะพี่น้อง หม้อเฮาก็เริ่มเดือดเนาะ เฮาก็สิเอาหมูลงเนาะบัดนี้ ก็บ่ฮู้ว่าหน้าตาสิเป็นแนวใดเนาะพี่น้อง บ่าวจอนก็ยังบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเนาะ นี่ ตอนนี้เฮาก็ใส่หมูลงเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเฮารอให้หมูสุกก่อนเนาะพี่น้อง เฮาจั่งสิมาปรุงเครื่อง นี่ก็สิเป็นเต้าหู้เนาะพี่น้อง เต้าหู้ไข่เนาะ แล้วก็ผักพี่น้อง ผักกาดขาวเนาะ สิมาเฮ็ดต้มจืดเต้าหู้หมูสับเนาะพี่น้อง ตอนนี้หม้อกำลังเดือดเนาะพี่น้อง หมูก็ยังบ่ทันสุกเนาะ เฮาก็สิมาตักฟองมันออกก่อนเนาะพี่น้อง จั่งสิมาปรุงเครื่องเนาะ ฟองมันออกก่อน ตอนนี้ก็สิมาปรุงเครื่องเนาะพี่น้อง ใส่รสดีลงไปเนาะ ใส่น้ำตาลจักหน่อยพี่น้อง น้ำตาลทรายเนาะ โอ้ย น้ำตาลก็เบิดแหละ กะซอสพี่น้อง ก็สิใส่เต้าหู้ลงไปเนาะ เต้าหู้ไข่พี่น้อง เต้าหู้ก็ซอยน้อยโพดเนาะ หั่นน้อยโพด เละเลยสะพอเฮ็ดเต้าหู้ หั่นน้อยพี่น้อง พี่น้องเต้าหู้ สาวพรเด้อเป็นคนหั่น ก็สิเอาผักลงไปพี่น้อง ผักกาดขาวลงไปเนาะ ใส่ผักกาดขาวเนาะพี่น้อง เฮาก็บ่มีเห็ดเนาะ บ่มีเห็ดหอมใส่พี่น้อง บ่มีเห็ดหอมหรือว่าเห็ดหูหนูเนาะ เห็ดหูหนูใส่ก็แซ่บคือกัน จักสิออกมาหน้าตาเป็นแบบใดเนาะพี่น้อง บ่าวจอนก็ยังบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเนาะ สาวพรเพิ่นอยากก็เลยลองเฮ็ดให้เพิ่นกินเนาะ ผักเฮาก็สุกเนาะพี่น้อง ป้า หน้าตาเต้าหู้เฮาพี่น้อง เละหมดเลย บ่เห็นเฮาตอนเต้าหู้เนาะ ป้า สาวพรเพิ่นเฮ็ดคักอีหลี เพิ่นหั่นตอนน้อยพุ้นเนาะพี่น้อง บ่เห็นเฮาตอนเต้าหู้พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็สิใส่ผักลงไปเนาะ ผักชีแล้วก็ผักหยังพี่น้อง ผักกุนช่ายเนาะ จักผักหยัง จะเว้าผิดเว้าถูกก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง นะ ใส่ผักลงไปพี่น้อง กลิ่นกะหอมนี่เนาะพี่น้อง รสชาติกะคือต้มจืดอยู่เนาะ นี่เนาะพี่น้อง หน้าตาต้มจืดเฮากะ สีสันกะสิประมาณนี้เนาะ พี่น้อง ใส่ผักลงไปกะหน้าตากะเป็นตากินอยู่เนาะ เสียดายแต่เต้าหู้เฮาเนาะ เละหมดเลยเนาะพี่น้อง หั่นตอนน้อยพุ้นเนาะ กินกับข้าวสวยเนาะพี่น้อง ก็สิประมาณนี้เนาะ ตอนนี้ก็ตักใส่จานมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง ต้มจืดเต้าหู้หมูสับเนาะ แล้วก็มีผัดกะเพราหมูสับพี่น้อง แต่บ่าวจอนก็กินไปแล้วเนาะจานหนึ่ง หิวข้าวแฮงพี่น้อง มีสองเมนูเนาะมื้อนี้ โอเคเนาะพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนเฮากินเนาะ มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ
สบายดีพี่น้อง
กะบ่เที่ยงเนาะพี่น้อง กะจนบ่ายแล้วเนาะ
บ่าย 2 โมง
แต่หิวข้าวแฮงๆ พี่น้อง
บ่าย 2 โมงเลยพี่น้องเอ้ย
มีทั้งต้มจืดเต้าหู้หมูสับเนาะ แล้วก็ผัดกะเพราหมูสับพี่น้อง เมนูก็มีแต่แนว
เมนูไทยๆ
ไทยๆ เนาะมื้อนี้
ข้าวเจ้า แต่ว่าบ่มีไข่ดาว ต้มจืดนี่ก็คิดอยากกิน เพราะว่าตั้งแต่มาแต่ กทม. ก็บ่ได้กินหลายเดือนแล้วเนาะ 8-9 เดือนแล้ว ก็เลยคิดอยากนะพี่น้อง อยากมาหลายมื้อ
คักอยู่พี่น้อง ซดน้ำมันฮ้อนเนาะ รู้สึกว่าบ่ได้กินแต่โดนเลยเนาะเต้าหู้นี่พี่น้อง ต้มจืดเต้าหู้นี่เนาะ ตั้งแต่มาแต่ไทยก็
มันฮ้อน
บกได้กินเลยเนาะ
กรุงเทพเขาก็มักซื้อกินได้ แกงส้มเอ่ยหรือว่าต้มจืดเนาะ ผัดกะเพรา รดน้ำฮ้อนๆ คล่องคอ รสชาติก็คือกันอยู่พี่น้องเห็ดครั้งแรกอ่ะ
มันก็กินสองคนเนาะสาวลาวกับบ่าวลาวเพิ่นบ่อยู่เนาะพี่น้องเพิ่นเมื่อบ้านไผ่เนาะเมื่อเบิ่ง เมื่อยามโต้งเนาะพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้ก็ฝนตกดินเนาะเบิดคืน ก็เลยลองเมื่อยามเบิ่งโต้งเผื่อว่าปลามันถึกเนาะ สาวแพนเพิ่นก็กินแล้วเนาะพี่น้องเพิ่นกิน ต้มมาม่าเนาะมื้อนี้ก็ เลยเหลือสองคนพี่น้อง น้องแพรวก็ไปโรงเรียนเนาะ
มันยังฮ้อน บัดหน้าไปลองเห็ดแกงส้มกิน <laughs> คิดอยากมาลายมือนะอยากแกงส้มก็อยาก ต้มจืด ผัดกะเพรายังว่าผัด มานี่ก็ผัดลายรูปเนาะแต่อันนี้บ่ค่อยได้เห็ดกินตั้งแต่มานี่ก็8 เดือน9 เดือนแล้วก็ยังไม่ได้กินยากเครื่อง
สาวพรเพิ่นจมยากแต่เมื่อคืนนี้พุ่นเนาะ วันนี้ก็เลยจัดให้เพิ่นซะพี่น้อง ยังแกงส้มเนาะยังมาทันเฮ็ดลองเบิ่งพี่น้อง
มือที่ลองแกงส้มพี่น้องบ่เคยเห็ดเนาะ ก็สิ เห็ดอยู่ได้เนาะ กินแกงส้มผักรวมนะพี่น้อง
แกงส้มก็จะเขาเฮ็ดอันใดแน่เนาะพี่น้องเดี๋ยวสิลองเข้าไปเบิ่งใน YouTube เนาะว่า มันมีเครื่องหยังแหน่
มันยังฮ้อนอยู่
ผัดกะเพรามื้อนี้ก็แซ่บหลายพี่น้อง
นี่ครับครับ
บวกกับหิวข้าวนำเนาะพี่น้อง
บ่อยู่ก็อยู่บ่ได้แล้วบ่าย 2แล้วพี่น้องอะ
วันเสาร์เนี่ยฝนตกเนาะพอละ ออกไปข้างนอกก็บ่ได้
ออกนอกบ่ได้ ถ้าก็ออกได้บางนี่บางสิบ่ายนี่ มันก็เลยสาย ถ้าเป็นอาหารไทยก็มักหลายอย่างเนาะผัดกะเพราต้มยำ แล้วก็พวกแกงส้มพวกอันต้มจืด อะไรอย่างอีกถ้าเป็นคงกับข้าวนะ ผัดไก่ใส่พริกหยวกใส่อิหยังนะพี่น้อง หมักเกือบทุกอย่างเลยเนาะ มาจากกทมเลยกะ บ่ได้กินดนก็คิดอยาก
สดน้ำมันร้อนมีแห้งขนาด ถ้ากินแบบตอนเช้าๆเนาะ สดน้ำมันร้อน
มันหวานเลยผักอันนี้เวลาต้มเนาะต้มจืดยำแล้วมันหวานหวานนะ
แกงส้มต้องใส่ดอกแคน้ำเนาะ บ่ฮู้ว่าทางพี่น้องฝั่งไทยเอิ้นดอกเนาะหรือว่า
ดอกแค่กันนั่นแหละ
ดอกแคบ่ ดอกแคหรือดอกทอง
ดอกทองเลย ดอกแค่โอ้ย
ดอกแค
ใครไม่เสียดอกทอง
เนี่ยว่าเห็นบางคนเอิ้นดอกทอง
แม่นดิจักเลี้ยว ก็ได้ยินว่าดอกแคกันดอกแค่กันนะ
อย่างไรจักเขาเว้าหยอกไปหรือว่า เขาเว้าอะไร
มันเขาว่าหยอกจะบ่เขาแกล้งเจ้าจัก
ไปถามว่าดอกเนี้ยเขาว่าดอกทองเขา
เหมือนเขาด่าจะบ่จักดอกทอง
บอก
อย่าว่าเว้ย หลอกด่าคนหน้าเพราะว่าดอกทองคนว่า ก็เอิ้นดอกแคคือกัน จักแล้วเนาะบางคน จบคลิปเถิดได้ลาย น้ำจนแห้งสดน้ำ ตอนมือ
สดน้ำจนบกเนาะคักอยู่พี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้า สิลองเฮ็ดแกงส้มกินเบิ่งเนาะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กับบ่จอดก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อมากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดสั่นกระดิ่งให้บ่จอดนำเนาะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเฮาสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องสบายดีสวัสดีพี่น้อง
สบายดี